ครับ วันนี้ก็จะส่งห้องน้ำไปที่เวียงจันทน์ สปป.ลาวครับ พี่สาวเห็นทางเพจ สั่งมาทางเพจ สั่งห้องน้ำสองห้องครับ ห้องสีน้ำตาล อุปกรณ์ติดตั้งไว้ให้ครบเรียบร้อยครับ อ่างล้างหน้ากระจก พัดลมดูดอากาศนะครับ เป็นรุ่นบำบัดของเสียในตัวสองห้อง ห้องแรกนี่สีน้ำตาลอ่อน ห้องที่สองสีครีมครับ อุปกรณ์เหมือนกันครับ เหมือนกันทุกอย่าง รูปร่างเหมือนกันครับ อุปกรณ์เอาเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าสั่งสองห้องนะครับ นี่มาดูอุปกรณ์ด้านหลังว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ด้านหลังนี่ก็มีครับ นี่เป็นท่อสำหรับต่อลงถังส้วมที่บ้านครับ หากไม่ใช้บำบัดก็ต่อลงถังนี้นะครับ แต่รุ่นบำบัดเราให้ต่อท่อด้านซ้ายนี้นะครับ เข้ากับถังปรับสภาพน้ำด้านนอกหรือถังดักไขมันนี้นะครับ ต่อด้านนี้แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็ต่อน้ำทิ้งได้เลย นี่น้ำเข้าตรงนี้นะครับ มีน้ำเข้าตรงนี้ น้ำล้างหน้าจะออกตรงนี้นะครับ ต่อออกตรงนี้ ต่อท่อน้ำทิ้งออกได้เลย อันนี้ก็มีท่อระบายอากาศนะครับ มีสายไฟครับ สายไฟต่อตรงนี้เลยนะครับ ต่อตัวสายไฟเข้ากับไฟบ้านได้เลยครับ นี่ครับ ง่ายๆ ครับ ครับ ก่อนส่งเราก็ทำการเทสน้ำนะครับ นี่เทสก๊อกน้ำ เทสสายฉีดชำระนะครับ เทสฝักบัวอาบน้ำนะครับ เทสชักโครกว่าใช้ได้มีรอยรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่าครับ นี่เป็นห้องสีน้ำตาลครับ เทสเรียบร้อยครับ ไม่มีรั่วมีซึมแล้วครับ ต่อไปห้องสีขาวครับ ก็ทำการเทสเหมือนกันครับ ทุกอย่างเรียบร้อย เจอกันที่เวียงจันทน์ครับ